อยู่นะฮะ เก็บพวกนี้ก่อนฮะ ไว้ทำเสื้อผ้าได้ อย่าเข้ามานะมึง เมื่อกี้เจอหมูฮะ ไม่รู้แม่งวิ่งไปไหนแล้ว โอ้โห ทำมันจะเอาทำเนื้อแดกซะหน่อยไหม อดเลยครับ เจอซอมบี้แทน หมูมันไปไหนไม่รู้อ่ะ 3 ทีเน้นๆ ลุงดิ อีดอก ไม่เท่าแต่ชั้นหลังจ้า เฮ้ย ผมสลวยดีนะจ๊ะ สลวย กางเกงในก็ไม่ใส่ อะไรวะน่ะ เน่าด้วย ไม่เอา เดี๋ยวซิว่ามีอะไรค้ามั่ง นี่ครับเป็นอาหารได้ครับ เยอะมาก อย่างน้อยแล้วก็มีข้าวกินแล้วฮะตอนนี้ เก็บจากเพอที่อร่อยอร่อยจริงๆ ต้องไปคุกด้วยนะ ถึงจะทำข้าวกินได้ ตอนนี้เรามีหม้อแล้ว เราเดินเก็บหม้อเอาฮะ ถึงเจ๋ง ถือว่าเจ๋งครับ หนัง อันนี้น่าจะคุกได้เหมือนกันแหละนะ น่าใช่แล้ว ได้เวลากินได้แล้วมั้งอันนี้ หิวแล้ว กินไปก่อนครับตอนนี้ ต้มยำกุ้งพิเศษ แดก โอ้โห กินเต็มเลยฮะ โอ้โห กินซะเต็มเลย เดี๋ยวต้องหาหินอีกฮะ ซอมบี้อะ รำคาญชิบหาย ต้องหาของที่มันนี่ได้นะ ผมดูก่อน ของก็มีนี่หว่า นี่เป็นเมเดตคิดอันเล็กฮะ รักษานี่ได้ armor ทำลูกดอกแล้วล่ะ แม่งเอ้ยมึงมากันเหรอ มาทำไม มาทำไม ฮะ มาทำไมอ่ะ มาทำไม กูติดต้นไม้เหรอเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรเลย พอซอมบี้ตายแล้วมันมีหลุมศพด้วยมัน จังไรสัตว์ บอกว่าแล้วเดินติดอะไรฮะ เข้ามาเพื่อน กลายเป็นเนื้องอกให้ฉันซะ ตายหัวนี่ยืดเลยฮะซอมบี้ ฮะผมเริ่มมีวิธีการฆ่าซอมบี้แบบ เริ่มดีขึ้นแล้ว ถือว่าพัฒนาดีฮะ นี่ สติ๊ก หายากซะอีก2นะ ไอ้สะไอ้ครบแล้วนี่ว่า วางนี่อย่างเงี้ย มีธนูใช้แล้วครับ ได้เวลาล่าสัตว์แล้วอย่างเงี้ย เจ๋งดิอย่างเงี้ย ในที่สุด เราก็จะรอดแล้วสินะเพื่อน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แล้วก็เหลือลูกดอกใช่ไหมลูกดอก อยู่นี่ ขนนกพี่มีเพียบน้องเต้พี่ก็มีเพียบ เดี๋ยวต้องหาหินด้วยเหรอ ไม่พอวะเดี๋ยวผมไปหาหินตรงนู้นก่อน ถ้าจะทำหาหินแล้วก็อย่างนี้ผมต้องหา ทำนี่ด้วยดีกว่า เราเก็บไอ้นี่มาเพียบเลยนี่หว่า เฮ้ยหรือมันบั๊กวะเนี่ย มันทำได้ตลอดเลย ดีดีดีบั๊กนี่กูชอบ <laughs> บั๊กอีกไหมไอ้ อ้าว อ๋อหมดแล้ว โอ้เวล6เลยทีนี้ ไอ้เหี้ยแม่งบั๊ก <laughs> เอ้าดีดิอย่างเงี้ย อ้าวไม่บั๊กแล้ว โอ้โหนึกว่าจะบั๊ก เดี๋ยวนะผมว่าน่าจะไม่บั๊กมั้งเท่าที่ดู หาหินหาหิน เดี๋ยวผมขอดูวิธีทำนี่ก่อน นี่นี่ อันนี้เป็นแอค อ๋อตัดต้นไม้ได้ เอานี่ก่อน เดี๋ยว นั้นก็ต้องเอาตีหินก่อนดิ เพราะว่าผมเจอหินละ ที่ตีหินอยู่ไหนวะ อันนี้ขวาน หาไอรอนไม่เจอหรอก ต้องไปหลอมอีกมั้งเท่าที่ดูผมอะ stick อยู่ไหน stick เย่หินหนึ่งก้อนพอดี เจ๋ง เจ๋งฮะ กู วันนี้แหละ เราจะไม่ตายอีกแล้ว เราต้องรอด เราต้องรอด เดี๋ยวดูเสื้อกัน ทำเสื้อหนังได้ยัง โอเค ทำเสื้อหนังได้ละ น่าจะพอ ไม่รู้เหมือนกันนะผม <laughs> ทำไว้ก่อน โอเค ไม่มีเสื้อใส่มันหนาวหนาวฮะ แล้วเมื่อไหร่มันต้นไม้มันจะพังวะเนี่ย <laughs> เสื้อเสร็จยังโอเคเสร็จแล้ว มันหนาวซื้อตัว ใส่ทีแม่งไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะแต่ใส่ไปเถอะนะ อย่างน้อยมันก็ป้องกันหน่อย แล้วเมื่อไหร่มันจะล้มออกมาวะเนี่ย มาตั้งนอนเลย เอาไหนวะ ตีนานมากแป๊บเดียวแม่งจะพังเลยหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนฮะไม้เราได้แค่นี้เหรอวะ เป็นไม้แผ่นเอาไว้ทำบ้านได้ฮะ โอ้ยต้องได้ต้อง16เลยเหรอ โอ้ยถือว่าเยอะ เดี๋ยวผมจะไปทำสติ๊กครับ ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี อาวุธตีดีกว่านะ ผมว่า เก็บไปก่อน ได้ตั้งต้นหนึ่งเนี่ย หนังไว้ทำยาได้ ถ้ากระดูกหักก็ใช้นี่ได้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เริ่มเข้าใจละ เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับระบบแต่ละอย่างแล้ว อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มีรั้วมีน้ำ บล็อก ไม้เป็น ไม้ขั้นนะ มีบล็อกด้วย paper น่าจะไม่ละ อันนี้ใน บ้านนี้ไม่ต้องทำนะ เรามีที่อยู่ที่อาศัยละ อันนี้อะไรวะเนี่ย armor สูตรอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราทำอาวุธก่อนครับ เรามีสติ๊กอยู่ อาวุธพี่มาแล้ว ไว้ตีกับซอมบี้ด้วยฮะ ให้ก็ทิ้งไป เอาอันนี้มา เย้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ลูกดอกเราทำยัง น่ายังฮะ Ammo here Ammo here เราขาดอะไร กระดูกหาจากไหนวะเนี่ยไอ้นี่ ลูกดอก อ๋อ ใช้ไม้ ใช้นี้ได้ สติ๊กได้ ต้องหาหินก่อนครับ นี่คืออะไร ตีเสร็จแล้วแค่นี้นะ อ๋อ มันตีแค่มันนี่เฉยขวางทาง นี่หินอยู่นี่ ตรงนู้นมี ตรงนู้นมีด้วยฮะ บ้านอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราตีเอาหินก่อน มันจะได้ไหมอันนี้ ใช้ขวานหินตี นี่ฮะ มันจะชาตินี้มันจะได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีลูกดอกว่ะ มา อยากตายนักใช่ไหมพวก เข้ามา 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 โอ้ยมดแม่งกัด มันเป็นอาวุธตีจริงจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมมัน damage มันไม่ลดเลยวะ ไอ้เหี้ย ผมน่าจะว่ามันจะไม่ใช่อาวุธตีแล้วล่ะ เดี๋ยวถอยก่อน มันไว้ทำอะไรวะอันนี้ อันนี้ต้องเป็นอาวุธตีแน่นอน ครับก่อน กูเลยเหนื่อยกับมึงจริง ครับเป็นยังวะ ผมว่าก็เป็นอาวุธตีแหละ แต่ทำไมมัน damage มันน้อยจังวะ ทำไมใช้ไอ้กระดูกสั้นมัน ตี แทงหัว3ทีก็ตายแล้ว มันใช่เรื่องไว้เนี่ย โอ้อันนี้ยังจะตีเจ๋งกว่าเยอะเลยฮะไอ้เหี้ยนั่นแม่งตีไม่ได้เรื่องเลย ไม่น่าคราฟเลยอุ้ย mana หมดฮะ mana หมด damage มันลด รอก่อน ไอ้เวรเอ้ย ตายทีมึง ตายใส่กูโดนตบเนี่ย นี่ทำอะไรได้นะ ปุ๊บ อะไรสักอย่างฮะ เลือดลดฮะ ต้องใช้ bandage อย่างด่วน bandage รักษา อ๋อเขายังชั่ว นี่เก็บไว้เผื่อไว้ทำยังเผื่อไว้ตีพวกนี้ได้ เอ้ากลายเป็นเนื้อไปแล้ว โอ้จะดูของหน่อย ยาพาราเจอกระดูกแล้วครับ แดกก่อน ไม่แดกมันอยู่ไม่ได้ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง แอมโมเฮ หิน มันจะได้กี่อันวะเนี่ย เพราะว่าน่าจะพอได้เยอะอยู่นะ ลูกดอกนะ5 อันเองเหรอ ขอบคุณ แต่ว่าได้น้อยเนี่ย กลับไปที่จุดเดิมครับ มีลูกดอกแล้วครับ ต้องมีอย่างเดียวคือต้องมีหินนะ ถึงจะทำนี่ได้อะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องยากครับ ที่เราจะหาหิน ใช่ไหมทุกคน เก็บ เป็นเกม Survival ที่แบบต้องเข้าใจระบบเกมนะ ไม่เข้าใจระบบเกมนี่ตายโคตรง่ายเลย เฮ้ยเจอเตียงว่ะ ดีมาก ผมจะได้ไม่ต้องทำ ไอสัตว์เจอซอมบี้นอนนะ ไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้ผมว่า ไม่มีนี่เลย น้ำบาเล่ ไอสัตว์ ซอมบี้บ้านแป๊ะเดินวินวอล์ก ดีไหม มึงเดิน มึงวินวอล์กเข้าไป เฮ้ยเจอเสื้อเว้ย แม่ง กูทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ใส่ เอ้ย ใส่ซ้ำไม่ด้วยเหรอ จริงจริง ค่อยหายหนาวนะ บาเล่เยอะไปว่ะ เท่าที่ดู มีที่ผิงมีอะไรหมด โอ้ ไปสู่สุคติได้ลูกเอ้ย โดนไหมเนี่ย ช่างแม่ง เอ้ย เจอที่ขุดครับ ไอรอน พิกแอค ดีดีดี จะได้ต้องมาทำ เอาอะไรทิ้งดีอะ นี่แล้วกันเนาะ แตกเลย สงสารมึงจริงๆ ไอสัตว์ผีเด้อ ตายได้แล้ว โอ้ย โดนตัวยืดเลยเหรอ บ้าไปแล้ว อ่ะ กูจะคนของไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไหนอะ เมื่อกี้ให้ค้นน่ะ เอาโถเอ้ย เซ็งเลย เก็บหินก่อน เก็บดิ เก็บ เก็บ เอามันไม่เก็บอ่ะ ของเต็มเหรอ ของเต็มครับ ที่อะไรวะ ทิ้งเดี๋ยวทิ้ง ไอสัตว์ตั้งเป็นพีระมิดเลย สิ่งที่ผมต้องการคือหินฮะ ไว้ทำลูกดอกนี่แหละ ไม่มีอะไรมาก โอ้เสียงอยู่นู่นตกใจหมด โอ้ยอยู่นี่นี่หว่า เฮ้อได้เวลาตายแล้วเพื่อน ทำไมเป้าไม่ขึ้นวะ ไม่เป็นไรยิงอย่างนี้ก็ได้ ยิงโดนนมซะงั้นกู เอ้าไอ้ว้าวว้าวว้าว ไอ้สัสสงสัยผมต้องไปฝึกฝีมือซะละ มาละลูกดอกพี่มาเข้ามา ไอ้อ้วนเหรอมึงอ้วนเหรอลูกดอกกู โฉดนะเว้ยไอ้สัตว์แม่งถึก ถึกเหรอถึกเหรอ สามหัวเน้นๆแม่งตายยากนะมึงเนี่ย เปลืองลูกดอกกูไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ดรอปของเลยครับขอบมาก นะ ขอบคุณมาก น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย เก็บไม่หมดหินเนี่ย หินเล็กหินใหญ่พี่เอาหมดแต่ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วครับใกล้มืดแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านแล้ว อุ้ยเอ้ย ร้องเสียงหลงเลยสัตว์ อ๋อผ่านไม่ได้ โอเค เข้าใจแหละ โอ้ยขาชาเลยกู ยินปืนนะ โอเคไปดีกว่านะ อันนี้อะไรอะ ผ้าเก่าๆเยสเค โคตรเท่ขอบอกเลย อ๋อเหมือนโจรเลยศาสตร์ ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า จะมืดละ เราได้ไอ้นี่มาด้วยดีกว่าเป็นช็อกกันนะมาต้องเป็นปืนประกอบฮะ ผมไอ้บ้านท้ายเราทำได้ละ อันนี้ก็ทำได้เลยแค่เนี้ยปลายกระบอกมัน ไม่มีปลายอะปลายทำไงไม่รู้อะเดี๋ยวไว้ก่อนทีหลังแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน crafting ก็ได้เนอะ ผมว่า ประเด็นคือหาหินก่อน โอเค ประเด็นคือเรามีเตียงแล้วด้วย สบายเครื่องใหญ่อีกโอ้ไม่ต้องทำเองเลยมึงทีนี้ ไม่ทำทำไมเสื้อผ้านะมึง เอาชีวิตรอดคนเดียวก็ได้ฮะ ดินเปินอีกแล้ว เจอดินเปินตลอดเลยมั้ย หินหินหินเก็บหินก่อน มีเท่าไหร่แล้วหิน ครับดีเงี้ย ต้องครับ ขอบอกเลย เก็บใบเล่มาทำข้าวกินฮะ ไข่นก เจอไปบางทีได้เจอไข่เน่านี่ก็แดกได้นะ แต่ว่ามันลบเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกแต่ละอย่างไม่รู้อะ ข้างบนดาดฟ้านี่ขึ้นไปได้นะฮะ แต่ว่าผมอยู่ข้างล่างดีกว่า ถึงจะมีบันไดก็เถอะ ไป เข้าบ้านแล้วกู เดี๋ยวผมต้องทำประตูแล้ว นะ กันพวกมันด้วย ถ้าไม่ทำประตูนี่ก็ยังไงอยู่ ใช่ป่าวะอ๋อใส่ถูกละ ไอ้ที่อะไรร้องแถวนี้ เอาอะไรปรุงดิ <coughs> เจ๋ง เจ๋งเจ้า เจ๋งเจ้า ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอ อ้าวกูเผาไอ้นี่ไปแล้วบ้าเอ้ย ใช้ฟืนไอ้นี่ก็ได้ฮะแต่มันจะอยู่ได้นานนะอันนี้ ย่างหมู ย่างหมูลูก ใช้ดินปืนได้ปะ ไม่ได้เหรอ ไอ้กูใส่ดินปืนไปทำไมเนี่ย ใบเล่ ใส่ไม่ได้นะ โอเค ขอให้มันอยู่ได้นานๆหน่อย เยี่ยม โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิชาย ทำประตูก่อนเดี๋ยวดูประตูทำไง วินโดว์ ไอ้วินโดว์มันหน้าต่างนี่หว่า ถ้าแปลเป็นที บันได เตียงมาเรามีแล้วนี่หว่าเอาเตียงมา เอาตรงไหนเดี๋ยว ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย กูจะนอน แล้วมันนอนยังไงทีนี้กูงงเลย ประตูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวคราฟหนังก่อนนะ โอเค อาหารสุกยัง ดูยังไงมันเป็นสุกวะเนี่ย ทำอาหารมันทำยังไงวะ ทำอาหารแดก เนี่ยบ้านท้าย แต่ไม่มีปลายปืนอะ ทำไม่ได้ เรามีลมหายใจเดียวกัน ทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย มันฝรั่ง มันฝรั่งกินได้ยังวะเนี่ย เอามาบอกต้องไปคุกก่อนฮะ แต่มันปอกเปลือกแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อปลูกได้ ไอ้เหี้ยระวัง <laughs> ปลูกไว้ตรงนี้นะ มึงบ้าหรือเปล่า แล้วเนี่ยปลูกได้ไหม อ๋อปลูกได้ดีกว่า กูรู้ ผมก็งงไปเนอะ เอ้ย มันนึกว่ามันแดกได้ จริงๆแดกไม่ได้ มันเป็นเมล็ดนะฮะ ไม่เป็นไร กูปลูกตรงบ้านเลยสัส ปลูกตรงบ้านเลยสัส อ่ะ แค่นี้พอ ปลูกตรงบ้านเลยสัส แล้วกาแฟอะ กาแฟ ต้องปลูกได้ใช่ไหม เอ้ยเย็ดดิ ก็ปลูกในบ้านเนี่ยกูรอ คนบ้าแล้วมันปลูกในบ้าน เออ ดีเว้ย แล้วไม่ใช่พืชอะไรแบบมันไม่ใช่ดินด้วยนะ ใครเป็นคนคิด กระดาษเก็บไว้ก่อนแม่งรก รกขอบอกเลยรกโคตรโคตร ปูนี่ไว้แต่ก่อน อันนี้น่าจะกินได้แล้วมึงหรือเปล่าวะเนี่ย แต่มันดูไม่เป็นนี่เหรอ แต่มันก็บอกว่ามันกินได้อยู่แล้วล่ะ อันนี้เก็บไว้ ไม่มีของจะทำ มันมืดมาก พูดเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ได้เวลาออกหากินแล้วฮะตอนนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการออกหากินนะครับ แหม กูเห่าหากินแป๊บ หินฮะ เก็บสิครับ อย่างนี้ ถ้าจะไม่ผิดตรงนั้นมีน้ำฮะ นี่ อ๋อ ถ้าสมมติเราวางเตียงใช่ป่ะ มันก็จะนี่ให้ฮะ เป็นรูปบ้านให้ เออดีว่ะ เดี๋ยวเราไปมุ่งหน้าไปตรงน้ำก่อนครับ แอ่งน้ำ เพราะว่าน่าจะมีของกินอะไรสักอย่างให้เราได้ชื่นชมบรรยากาศกันหน่อย ตอนนี้ก็จะ7 โมงแล้ว